กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ต้อมซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผมเนาะ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ขอเป็นเมนูไส้กรอกอีสานเนาะ 50 ลูก ไส้กรอกอีสาน 50 ลูกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้อมขออนุญาตเอาเป็นเมนูง่ายๆ เนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเตรียมงานเนาะ วันดางานเนาะ วันเตรียมงานกฐินเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าต้อมจะไปทำกับข้าวให้คนเฒ่าคนแก่ได้ทานเนาะ ต้อมทำ 2 วันเนาะ 29 กับ 30 นะครับผม คือการทำอาหารเวลาระดับหมู่บ้านต้องเป็นหม้อใหญ่ๆ จะวุ่นๆ หน่อยเน้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไหนจะไปซื้อของ ไหนจะนู่นนี่นั่น แล้วก็คอมเมนต์เนาะ พ่อแม่พี่น้อง อาจจะตอบเป็นบางคอมเมนต์เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็วุ่นๆ อยู่เนาะ ไปซื้อของอะไรต่างๆ เนาะ มาทำของ หมูก็ประมาณ 5 6 7 8 โลดูเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็วันที่ 30 เป็นก๋วยจั๊บเนาะ ก๋วยจั๊บก็ต้องเป็นหมูกรอบเนาะ หมูกรอบก็ต้องแผ่นเบ้อเร่อเลยแหละ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่หลายท่านเนาะ เพราะว่าทั้งหมู่บ้าน มันก็ใช้เวลานานเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขออภัยด้วยเด้อเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะเข้าใจกันนะครับ วันนี้เป็นไส้กรอกอีสาน 50 ลูกนะครับผม หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นไส้กรอกกับต้อมเน้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยากกิ๋นข้าวตั้งแต่ปิ้งอะ พ่อแม่พี่น้อง อ้อ พริก วันตี้ 29 เป๋นวันดาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต้อมเนี่ย บะหมี่หมูแดงเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ไปลองจิ้มกั๋นตี้วัดได้เน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ฝีมือต้อมซ่า จับใส่พริกขี้หนูป้อแม่ปี้น้อง วันพูกบะหมี่หมูแดงเนาะป้อแม่ปี้น้อง หมูแดงก็เยียะเองป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวอบในถังเนาะ เพราะว่าต้องมีถังใหญ่ๆ แล้วก็ทุกอย่างเยียะเองหมดเน้อป้อแม่ปี้น้อง อยากหื้อคนเฒ่าคนแก่ได้กิ๋นเนาะ เยียะเองยันน้ำส้มป้อแม่ปี้น้อง น้ำส้ม พริก พริกผงเนาะป้อแม่ปี้น้อง นั่นน่ะ เยียะเป๋นกระปุกกระปุกไปเหมือนร้านเนาะป้อแม่ปี้น้อง เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านบะหมี่เนาะ เยียะเป๋นกระปุกไป น้ำส้ม พริก น้ำตาล อะหยังจะเยียะ เยียะเป๋นโหลใหญ่ๆ เลย <laughs> หมดครบ ป้อแม่ปี้น้อง แดดออก นั่งแต่ใดก็มีแต่แดดส่องเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง พริกขี้หนู เขียว ผ่อจะใดก็สบายต๋าไปหมด ป้อแม่ปี้น้อง เก๊าไม้ <laughs> เหนือมีแต่เก๊าไม้ ป้อแม่ปี้น้อง 50 แก่น แต่แก่นบ่ใหญ่ ป้อแม่ปี้น้อง แก่นน้อย แต่ก็ต้องว่าประมาณแก่นไซส์ก๋าง บ่น้อยล้ำ บ่ใหญ่ล้ำ อันนี้แก่ล้ำ ป้อแม่ปี้น้อง ใยเหนียวขนาด เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า <laughs> ลำตวย ใค่อยากกิ๋นข้าวตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง วุ่นๆ ตั้งแต่เจ๊าเนาะ โอ้ เยียะหลายอย่างป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เยียะหม้อใหญ่ๆ ตวยเนาะ วันตี้ 29 เป๋นบะหมี่หมูแดงเนาะ หมูแดงก็เยียะเองเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าแผจะอยากผ่อสูตรก็ไปผ่อจ้องใหม่ต้อมเนาะ จ้องต้อมซ่าเป๋นภาษาอังกฤษ แล้วก็ต๋ามด้วยวิถีคนเมืองเนาะ วิถีคนเมืองเป๋นภาษาไทยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ไปผ่อวิธีทำตี้จ้องปุ้นเน้อเนาะ แล้วก็ถ่ายทอดงานทอดกฐินทอดผ้าป่าก็เป๋นจ้องปุ้นเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง 30 ก็จะเป๋นก๋วยจั๊บเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก๋วยจั๊บก็เยียะเองหมดเลย ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ยันหมูกรอบเนาะ หมูกรอบนี่ต้อมก็จะโชว์ วันนั้นซ้อมมือแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง กะว่าจะบ่หื้อเสียหน้าแน่นอนเนาะ หมูกรอบใส่ก๋วยจั๊บเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง รับรองว่าจะเยียะสุดฝีมือเลยเน้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ หื้อคนเฒ่าคนแก่ได้จิมสักกำ รับรองว่าเคี้ยวได้ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะกรอบแบบซุยๆ นะ กรอบแบบบ่ได้กรอบแข็งเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สูตรต้อมซ่านะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าแผอยากจะไปผ่อวิธีทำ หรือว่าสูตรหมูกรอบ สูตรหมูแดงอะหยังต่างๆ เนาะ ไปผ่อจ้องใหม่ต้อมเน้อเนาะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวปิ๊กไปก็ต้องไปเตรียมข้าวเตรียมของต่อเนาะ เพราะว่ามันเป๋น 2 วันติดเนาะ มันก็ออกจะวุ่นๆ หน่อยเน้อ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คอมมงคอมเมนต์ต้อมอาจจะกดแต่หัวใจ๋หื้อก่อนเน้อเนาะ บางคนตอบคอมเมนต์ แล้วก็บางคนได้หัวใจ๋ บ่ได้ตอบคอมเมนต์อี้ บ่ดีน้อยใจ๋กั๋นเน้อเนาะ พอดีต้อมบ่ว่างแต๊ๆ เนาะ เดี๋ยวถ้าเสร็จธุระปะปัง เยียะกับข้าวกับป๋าเรียบร้อยแล้วก็น่าจะแหมประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าต้องไปเยียะตี้เมืองแป้ตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ทีนี้จะกลับมาปกติเหมือนเดิมเนาะ มาตอบคอมเมนต์ มาอะหยังเหมือนเดิมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ดีโกรธ บ่ดีงอนกั๋นเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อน ใผอยากฮู้อยากอะหยังก็ถามในใต้คอมเมนต์ได้เนาะ อันตี้ต้อมกดหัวใจ๋เขาก็ว่าต้อมอ่านเนาะ เป๋นบางครั้งแผตี้จะถามฉุกเฉิน หรือว่าต้องเป๋นคำตอบตี้ต้องตอบ ต้อมก็ตอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ตอบตวย กดหัวใจ๋ตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลาไปก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ แล้วก็มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากิ๋นโชว์ ต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเน้อ กราบสวัสดีครับ